ครับและนี่คือจุดเช็คอินยินดีต้อนรับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาค้อ นี่นะครับท่านใดต้องการป้ายแบบนี้ก็ติดต่อได้นะครับ 0857312875 ครับทีมงานเสลงแห่งสามจัดทำให้ครับ ครับนี่คือทีมงานนะครับ ชายฉกรรจ์เสลงแห่งสาม นี่คือช่างต้นนะครับออกแบบนะครับศาลพระภูมิให้กับ ไอสสออำเภอเขาค้อนะครับในการทำบัวแล้วก็ทาสีทอง แล้วก็ปูกระเบื้องเป็น2ชั้นอย่างนี้ครับก็ศาลพระภูมิสสอจากช่างต้นนะครับทีมงานเสน่ห์แห่งสามครับ ก็โมนิฟายใหม่นะครับ จากสีเขียวกลายมาเป็นสีฟ้านะครับ และนี่คือช่างสีกับช่างแจ็คนะครับออกแบบ สำนักงานเป็นป้ายสำนักงานสาธารณสุขใหม่นะครับออกแบบใหม่ใส่บัวแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ตัวอักษรสีทองลงไป อันนี้ก็ออกแบบโดยช่างสีและช่างแจ็คทีมงานเสน่ห์แห่งสามครับ และนี่คือชายฉกรรจ์ช่างเผือกนะครับออกแบบในการซ่อมแซมเทคานตั้งเสาแล้วก็จับเสียมแล้วก็วางตะแกรงเหล็กนะครับเป็นรั้วเหล็ก กึ่งปูนอันนี้ก็ออกแบบโดย ช่างเผือกนะครับก็ทีมงานเสน่ห์แห่งสามครับ นี่ตอนนี้จับเสียมแล้วก็จะฉาบ หลังจากนั้นก็จะทาสีครับ นี่ประตูเลื่อนนะครับออกแบบโดยช่างเอนะครับก็ช่างในเสลงแห่งสามเหมือนกันนี่ประตู รั้วคาร์บอยนะครับรับทำหมดทั้งรั้วคาร์บอยรั้วเปิดปิดแล้วตัว รั้วเลื่อนเปิดแบบนี้ก็ทำให้สสอครับ อันนี้ก็ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คืออักษรโลหะนะครับออกแบบโดยช่างบุ๋มนะครับก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้ก็ทาสีทองนะครับก็ออกแบบ เพื่อความสวยงามของสำนักงาน สาธารณสุขอำเภอเขาค้อครับ และนี่คือป้ายพาสบูตนะครับนี่ออกแบบโดยช่างสันกับช่างดอทนะครับอันนี้ก็ทีมงานเสน่ห์แห่งสามในการทำจุดเช็คอินของ สาธารณสุขอำเภอเขาค้อต้องการตัวอักษรหรือต้องการช่างออกแบบแบบนี้นะครับก็ติดต่อ 0857312875 นะครับสำหรับทีมงานชายฉกรรจ์เสลงแห่งสามก็ทำได้ทุกอย่างถ้าสิ่งไหนเราทำไม่ได้เราก็ต้องขอโทษนะครับทำไม่ได้จริงๆ ครับผม